สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ และการกดแชร์ทุกๆอย่างเลยนะคะ มาถึงจุดๆนี้วันนี้ได้นะคะ ครบ 1 ปีต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ สอดแทรก guideline พลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม เพราะว่าอยากที่จะทำให้ทุกคนได้รู้ถึงเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ที่ดีบนพื้นฐานความเป็นจริง แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องของเวลานะคะ เรื่องของคนสองคน ไม่อยากให้ทุกคนเสียใจหรือว่าเจ็บปวด หรือว่าอะไรที่มันเข้ามาแน่นอนทุกคนจะต้องเจออะไรที่มันทุกข์แล้วมันเสียใจก่อนนะคะ เจ็บเสียใจมันถึงเราถึงจะได้เจอความสุขหรือว่าเจอรักแท้นั่นเองนะคะ ทีนี้ Random EP นี้ของเรานะคะ อยากที่จะเป็น พลังของจิตวิญญาณรักแท้นะคะ จิตวิญญาณรักแท้ ของการตามหากันและกันนะคะ เพราะเป็นความรู้สึกของรักแท้ที่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ รักแท้ที่มีเคมีที่เข้ากัน ศีลเสมอกัน หยินกับหยาง infinity ความรู้สึกพลังงานที่ไม่สิ้นสุดนะคะ ที่รอคอยกันมา ทุกภพทุกชาติทุกการเกิดนะคะ บนโลกใบนี้นะคะ นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูจิตวิญญาณรักแท้ นะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ขอ Random EP ที่ 127 ให้กับทุกๆคนนะคะ พลังงานนะคะ สื่อถึง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ guideline นะคะ สอดแทรกเข้าไปในคลิป Random EP 127 นี้นะคะ จิตวิญญาณรักแท้ ของการตามหากันและกัน ระหว่างคุณกับเขาคนนั้นค่ะ มาดูซิว่าพลังงาน Random นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ จิตวิญญาณรักแท้ค่ะ ของการตามหากันและกัน เด็กถือถ้วยนะคะ สองดาบ สามเหรียญ เอ๊ะ ทำไมพลังงานคุ้นๆ <laughs> สามเหรียญนะคะทุกคน The Tower จิตวิญญาณรักแท้ของการตามหากันและกันนะคะ ออกมา2ใบเลย 7ถ้วยค่ะ แล้วก็9ถ้วย เป็นพลังงานของความรู้สึกนะคะ คนที่คุณจะได้ เป็นความสัมพันธ์ของจิตวิญญาณรักแท้ คนคนนั้นเป็นคนที่ 9ถ้วย เขาเป็นคนโสดนะคะ แน่นอนเขาต้องเป็นคนโสด โสดไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใคร มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานหรือการเงินนะคะ เป็นคนที่โสดแบบมีความสุขนะคะ เขาสามารถอยู่ได้ตัวคนเดียวได้ แฮปปี้กับชีวิตโสดแบบมีความสุขมากๆเลยนะคะ สามารถเดินทางไปไหนก็ได้ อยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้ เป็นคนที่ทันสมัย นะคะ ทันสมัยแต่งตัวทันสมัยมากๆเลย อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ หรือว่าอายุมากกว่าก็จะมีความเป็นคนที่อ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย แต่ก็ยังแต่งตัวทันสมัย friendly แล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ เข้ากับคนอื่นได้ง่าย มีสังคมที่เข้ากับคนอื่น มีเพื่อนฝูงที่รักใคร่กลมเกลียวนะคะ เป็นคนที่กล้าหาญชาญชัยนะคะ กล้าหาญชาญชัย ไม่กลัวสิ่งใดนะคะ ลุยแล้วก็สู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นคนที่คิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นนักวิศวกรนักก็ได้ค่ะ สามเหรียญ วิศวกรออกแบบวางแผนนักพัฒนา หรือว่าคนที่คิดในชีวิตต้องทำอะไรมีการวางแผนมากๆเลย คนคนนี้ คุณอาจจะได้พบเจอกับเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะเป็นพลังงานของความรู้สึกว่า 7ถ้วยค่ะ การอาจจะเคยฝันถึงนะคะ 7ถ้วย อาจจะเคยจินตนาการหาคนแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้นะ สูงแบบนี้นะ คล้ายๆเอาแบบนี้เลยนะ เป๊ะๆเลยนะนะคะ เคยลิสต์ไว้ อยากได้แบบไหนก็ได้ อยากได้แบบนั้นเลย และได้อย่างกระทันหัน เหมือนกับว่าได้พบเจอแล้วรู้สึกว่ามันเจออย่างกระทันหัน เหมือนเขาเป็นคนที่คุณเคยฝันมาก่อน เป็นคนที่เคยรู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณกับเขาจะมีความรู้สึกว่า เคยพบเจอกันมาก่อน คือพลังงานเหมือนกับว่าครั้งแรกที่คุณได้พบเจอกับเขาอะ เขาเป็นราชาถ้วยค่ะ ธาตุน้ำ ครั้งแรกที่คุณได้พบเจอกับเขา คุณจะรู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นคนในฝันของคุณเลย หัวใจจะบอกว่านี่แหละคือคนที่ใช่ สัมผัสกันด้วยจิตวิญญาณรักแท้จริงๆว่านี่แหละคือคนที่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหรือว่ารอยยิ้มสายตาแววตาที่มีความหวานนะคะ เขาอาจจะมีสายตาที่หวานนะคะ ปากได้รูป จมูกได้รูปอะไรแบบนี้นะคะ ความสูงอะไรอย่างดั่งใจที่คุณต้องการเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นมันรู้สึกว่าถูกสเปคแล้วต้องตาต้องใจมากๆเลยนะคะ เพราะเขาเป็นราชาถ้วยผู้ซึ่งเป็นคนที่แบบดูอบอุ่น แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ อ่อนโยน น่ารัก friendly ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบเข้าใจผู้อื่นได้ดีนะคะ แล้วก็ เป็นที่ปรึกษาเรื่องความรักให้กับคนอื่นได้ดี เป็นทั้งคนที่มีเหตุผลและก็อารมณ์ควบคู่กัน เป็นคนโรแมนติกน่ารักดูแบบ เป็นคนที่ธรรมชาติ รักธรรมชาติชิลๆนิ่งๆมากๆเลยนะคะ นิ่งแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ แต่ก็เป็นคนที่เซนซิทีฟด้วย เขาอาจจะมีเซนส์สัมผัสที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณได้เจอกับเขา คุณจะรู้สึกว่า คุณกับเขาหัวใจรู้สึกว่าตรงกัน คุณอาจจะคิดไปเองว่าเขาคือแบบ รู้สึกว่าเขาชอบคุณมาก หรือว่าเขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันจะใช่หรือเปล่า หรือว่าเราคิด หรือว่าเรารู้สึกไปเองนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าเวลาที่เรานั่งทานข้าวอยู่ในร้านอาหารนะคะ แล้วก็มีคนมองมาหาเราอะ แล้วเรามองกลับไป แล้วเขาก็หันหนีนะคะ มันจะอารมณ์แบบนั้นว่า เอ๊ะ มันจะใช่หรือเปล่า เพราะว่าความรู้สึกอะ มันไม่สามารถเห็นกันได้ใช่ไหมคะ มันจะรู้สึกแบบตรงกันหรือว่า spark หรือว่ามีแรงดึงดูดเข้าหากันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอนะคะ เขาเป็น9ถ้วย เขาเป็นราชินีเหรียญ เขาเป็นราชาถ้วยนะคะ แล้วก็เป็น9ถ้วยด้วย เขาขาด1ถ้วยคือการแต่งงานสร้างครอบครัวนั่นเอง เขาอาจจะผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายในชีวิตของเขานะคะ ความสมบุกสมบันอะไรก็แล้วแต่ The High Priestess คุณจะมีเสน่ห์ต้องตาต้องใจเขามากๆเลยนะคะ คุณกับเขาจะรู้สึกว่ามีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาด้วยกันทั้งคู่ คุณกับเขาอาจจะมีเซนส์สัมผัสที่ดีด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เขาจะไม่ไปไหนจากคุณ เลย เพราะว่าเขาจะอยู่ในจิตวิญญาณของคุณเสมอ 2เหรียญ คุณกับเขาอาจจะเป็นเหมือน infinity ความรู้สึกที่สัมผัสและก็สื่อถึงกันได้ ด้วยความที่ว่ารู้สึกว่าขึ้นเป็น The High Priestess ขึ้นมา แล้วก็2เหรียญ เป็นพลังงานของหยินกับหยาง อะไรที่มันลงตัว มีเคมีที่เข้ากัน และก็ศีลเสมอกัน มีแรงดึงดูดกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจออย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ รู้สึกว่าเป็นเหมือนคนในฝันใช่ไหมคะ อย่างที่บอก รู้สึกว่าถูกตาต้องตาต้องใจ แล้วหัวใจก็บอกว่านี่แหละคือคนที่ใช่ แล้วคุณกับเขาจะมีความรู้สึกของการลงตัว และการปรับความเข้าใจ balance ความรู้สึกในเรื่องของการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ในการ take time ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะ คุณกับเขาก็จะสามารถที่จะเข้าใจกันด้วยจิตวิญญาณแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองได้นะคะ ออกมา2ใบเลยทีเดียว ว้าวนะคะ มือนะคะ หยิบออกมา2ใบเลยทีเดียวนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น 9 เหรียญ แล้วก็10เหรียญค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณเป็น9เหรียญเหมือนกัน คุณสวย ดูดีมีเสน่ห์ สวยๆหล่อๆเช่นกัน เขาก็โสด โสดหล่อๆสวยๆ มีเสน่ห์ ลึกลับน่าค้นหาด้วยกันทั้งคู่เลย อาจจะมีเซนส์สัมผัสด้วยกันทั้งคู่ อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าคุณไม่เคยได้มีเซนส์สัมผัส เวลาที่คุณได้เจอรักแท้ทางจิตวิญญาณ จิตวิญญาณรักแท้ คุณจะมีเซนส์สัมผัสสื่อถึงกันได้ว่าเขาอะ และคุณคือคนที่ใช่ซึ่งกันและกัน และคุณก็เป็น9เหรียญ คุณมีทุกอย่างพร้อม สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่มั่นคงแล้วก็รักเดียวใจเดียวเช่นกัน ซื่อสัตย์ เขาจะซื่อสัตย์เคารพแล้วก็ให้เกียรติคุณ เห็นไหมคะ คุณเป็น9เหรียญ แล้วก็10เหรียญ เป็นใบสุดท้าย ใบที่11นะคะ เพราะฉะนั้น EP นี้จับไพ่ 11 ใบ แล้วใบที่ 10 คือ 10 เหรียญความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เขาจะมาทำให้คุณเป็น 10 เหรียญ จากที่คุณเป็น 9 เหรียญ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆจริงๆ และเขาจะสามารถ support ดูแลคุณได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นดั่ง จินจาง infinity ความรู้สึกพลังงานที่มีเคมีที่ต่างมีอะไรที่ต่างกันนะคะ แต่มีเคมีและศีลเสมอกัน เป็นพลังงานของคนที่เข้ามา ทำให้คนทั้งสองคน ตื่นรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณ พัฒนาจิตวิญญาณความรู้สึกคำพูด หรือว่าพัฒนา ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ ได้รับภารกิจแห่ง เขาเรียกว่าแห่งจิตวิญญาณที่จะได้เข้ามาทำนะคะ เกิดขึ้นมาสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมา เพื่อที่จะได้มาทำภารกิจอยู่บนโลกใบนี้ เขาและคุณจะมาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ อะไรที่คุณขาด อะไรที่เขาขาด คุณสองคนจะเป็นอะไรที่หยินกับหยางเลยทีเดียว เข้ากันได้ดีถึงแม้จะมีความแตกต่าง เขาอาจจะมีคุณวุฒิหรือว่าวัยวุฒิที่สูงกันกับคุณก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุที่ต่างกันมาก ฐานะต่างกันทางสังคมต่างกันนะคะ แล้วก็ ทางไกลต่างภาษาก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มั่งคั่งอยู่แล้วนะคะ มีทุกอย่างพร้อมอยู่แล้ว สับเป็นระดับผู้บริหารระดับ CEO ก็ได้ค่ะ 10 เหรียญเนาะ เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อม อาจจะเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย ฐานะดี ฐานะการเงินดีมาก แล้วก็ support ดูแลคุณได้ทุกอย่าง ไม่ให้คุณต้องลำบากเลยนะคะ และเขาจะไม่ทำให้คุณได้ทุกข์ใจในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแบบ ต้องมาหยิบยืมหรือว่าอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ เขาจะยิ่งมาเสริม นะคะ จิตวิญญาณรักแท้ที่ตามหากันและกันจะเข้ามาเสริมจิตวิญญาณของกันและกัน ซึ่งกันและกันให้เติบโต ให้พัฒนาสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกับเขาจะมีพลังงานที่เชื่อมโยงทางจิตวิญญาณความรักซึ่งกันและกัน และเขาคนนี้นะคะ ธาตุน้ำราชาถ้วยมีทั้งเหตุผลมีทั้งอารมณ์ จะเข้ามาเป็นผู้ มอบ1เหรียญให้คุณเป็น10เหรียญความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เพราะเขาจะมาผลักดัน support และดูแลคุณด้วยนะคะ ทั้งกายและหัวใจเลยทีเดียวนะคะ สวยงามมากๆ เพราะฉะนั้น จิตวิญญาณรักแท้นะคะ ของการตามหากันและกันจากเขาคนนี้นะคะ ก็เป็นราชาถ้วยขึ้นมานะคะ เป็นได้ทุกธาตุไม่ว่าจะเป็นธาตุอะไร ก็ขอให้พลังงานจิตวิญญาณรักแท้ที่ตามหากันและกันนี้นะคะ เข้ามา support ดูแลคุณมาตามหาแล้วก็มั่นคงมีรักเดียวใจเดียวซึ่งกันและกันนะคะ เพราะมันเป็นอะไรที่กระทันหันรวดเร็ว อย่างที่บอกการเจอกันครั้งแรกอาจจะรู้สึกว่ารุนแรงแล้วก็สะเทือนมากๆ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันรวดเร็วมากๆค่ะ ไม่ทันได้ตั้งตัวตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอกันนะคะ เพราะฉะนั้น มันจะเป็นพลังงานของการสั่นสะเทือนนะคะ ในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็เหตุการณ์มันจะไม่คาดฝันมากๆเลยนะคะ มันจะ รักแท้ทางจิตวิญญาณมันจะไม่เหมือนกับความรักหรือคนรักหรือว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณ คุณจะรู้สึกว่ามันแปลก มันแปลกแล้วมันทำให้หัวใจรู้สึก มันไม่เหมือนกับมันไม่เคยเกิดขึ้น มันไม่เคยเป็นแบบนี้เลย มันเกิดขึ้นเพราะอะไรจากอะไร แล้วคุณจะตามหาความรู้สึกนั้น เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะเข้ามา support ดูแลคุณนะคะ แล้วก็จะมั่นคง จะเป็นคนที่ มีความเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณ แล้วก็ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ จะโรแมนติกภายในจิตวิญญาณ แล้วอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงโลกใบนี้ก็โรแมนติกเช่นกันนะคะ แต่ณทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาแล้วก็จังหวะนะคะของชีวิตเราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนได้เจอรักแท้ที่เป็นรักแท้จริงๆ และเป็นรักแท้จิตวิญญาณรักแท้จริงๆ ที่ตามหากันและกันจนเจอนะคะ ยังไงก็เขาคนนี้แหละ นะคะ ที่จะมาคอย support คุณ ธาตุน้ำหรือเป็นอะไรได้ทุกธาตุค่ะ หรือว่าอาจจะมีคุณวุฒิวายุที่สูงกว่านะคะ เพราะฉะนั้นการตื่นรู้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ อย่าลืมพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ พัฒนาตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองให้มากๆ เคารพตัวเองให้มาก ให้เกียรติตัวเองมากๆ เพราะนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด แล้วรักแท้เขาจะเข้ามาเห็นพลังงานในตัวตนของเราดึงดูดนะคะ สิ่งต่างๆคนที่ดีเข้ามาหาเรา เคมีที่เข้ากันกับเรา ศีลเสมอกันกับเราเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอคนที่เขารัก คุณแบบที่คุณรักตัวเองเช่นกันนะคะ เคารพแล้วก็ให้เกียรติกันซึ่งกันและกันนะ ว้าว ไพ่ออกมาเองนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เลือกทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันตรงไปตรงมามีความชัดเจนนะคะ และก็คุณกับเขาอะยังไงก็จะกลับมาได้พบเจอกันแน่นอน ถ้าเป็นรักแท้ที่เป็นรักแท้ รักเดียวใจเดียว เป็นรักแท้ดั่งนิจนิรันดร์นะคะ และ success ค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จทุกเรื่องจริงๆ 10 เหรียญ ความมั่งคั่งนะคะ ความร่ำรวย ความรวมสมบูรณ์นะคะ ความพร้อมทุกอย่างมากๆเลยอยู่ตรงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเป็นอย่างนั้น 10 เหรียญนะคะ ทุกคน success ประสบความสำเร็จ นางฟ้าบอกว่าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันค่ะว่าได้เลขอะไรนะ เลข 2 ค่ะ เป็นเลข 2 คุณอาจจะเจอกับเขาในเดือนที่ 2 หรือว่าอะไรเกี่ยวพันกับเลข 2 ก็ได้นะคะ ขอให้ปีนี้ก็ปี เดือน 2 ปีนี้ก็ปี 2022 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเจอ รัก จิตวิญญาณ รักแท้ที่ตามหาของกันและกันเร็วๆนี้นะคะ เดือนนี้ก็ได้เลยยิ่งดี เพราะเป็นเดือนแห่งความรัก ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลย แล้วก็เจอรักแท้เร็วๆนะคะ เจอแล้วมันยังไม่จบหรอกค่ะ เพราะว่ามันจะมีการเรื่องของเรียนรู้กันและกันนะคะ ในโลกของความเป็นจริงด้วย การกระทำคำพูด ระยะทางระยะเวลาพิสูจน์นะคะ ความรู้สึกภายในใจเราว่ามันเป็นจริงไหมด้วย เพราะเวลาห่างไปนิ่งไปนานๆ มันจะรู้สึกเหมือนฝันนะคะ เหมือนเป็นความฝัน เพราะฉะนั้น อยู่กับตัวเอง รักตัวเอง เคารพตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองให้มากๆ นั่นคือรักจิตวิญญาณรักแท้เขาก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน เมื่อไหร่คุณเติมเต็มตัวเองให้เต็มแล้ว คุณจะดึงดูดกันและกันมาพบเจอกันอย่างแน่นอนค่ะนะคะ กับ Random EP นี้ จิตวิญญาณรักแท้ของการตามหากันและกัน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ดั่งไพ่10เหรียญความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวัง แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง เจอจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของชีวิตที่มา support เติมเต็มหัวใจนะคะ แต่งงานมีความรัก แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์มีความสุขมากๆนะคะ วันนี้ไปก่อนขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ